สวัสดีครับ คลิปนี้ลุงจิจะมารีวิว deck ของลูกค้าอีกท่านหนึ่งนะครับผม คือ Light-Paws Emperor's Voice นะฮะ ก็คือเจ้าน้อนหมาจิ้งจอกนะฮะ ซึ่งอันนี้เป็น art ที่สวยมากเลยนะครับผม เป็น deck ขาวล้วน ซึ่งงบประมาณ budget ของ deck เนี้ย5,000 บาทนะฮะโดยประมาณนะครับ แล้วก็เป็น deck ที่เล่นได้ง่ายสนุกนะฮะ ถ้าเกิดว่าใครแก้ทางเราไม่ได้เราก็ชนะไปเลยนะฮะ เราจะเน้นการร่าย enchantment ที่เป็นประเภทออร่านะ เมื่อเรามีออร่ากระเด็นเข้ามาบนสนามนะครับ เราจะ search ออร่าที่มีค่าร่ายน้อยกว่าหรือเท่ากับออร่าใบนั้นนะครับ จากใน library นะฮะ มาไว้บน battlefield ได้เลย ซึ่งเราจะมาติดที่ Light-Paws นะฮะ เรียกได้ว่ามันคือการทุ่มเทนะครับทำให้เจ้าตัว Light-Paws ของเราเนี่ยเก่งขึ้นเรื่อยๆนะฮะ ติดออร่ามากขึ้น buff เพิ่มพลังตีแล้วจั่วเพิ่ม flying เพิ่ม protection นั่นนู่นนี่ทำให้เจ้า Light-Paws เนี่ย เมื่อตีเข้าไปเนี่ย คู่ต่อสู้อาจจะโดนCommander Damage แล้วก็ตายเป็นรายคนนะครับ เป็น deck ประเภท One Punch Man หรือเรียกกันได้ว่าVoltron ก็คือถ้าเกิดว่าเราไม่มีใครมาหยุดยั้งตัวเราได้เนี่ย เราก็แทบจะชนะเลย หรือในทางตรงข้าม ถ้าเกิดคู่ต่อสู้สั่ง sac หรือว่าเขาป้องกันอะไรก็แล้วแต่ทำให้เจ้า Light-Paws ของเราตีไม่ได้เนี่ย เราก็หงอยจืดจืดจางเหมือนกันนะครับผมก็เป็น deck ที่ High Risk High Return นะฮะ แต่ว่าก็สนุกนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูนะฮะ เนื่องจาก deck นี้จะใช้ความสามารถของ Enchantment แล้วก็การร่าย Enchantment ซะเป็นส่วนใหญ่ ดังนั้น creature ของเราก็จะเป็นประเภทที่ช่วยเสริมนะฮะ เมื่อลง Enchantment แล้วตัวนี้อย่างเช่นตัวนี้จะโยก Enchantment ได้ โยก Equipment ได้นะครับตัวนี้ก็เป็นการที่เอาไว้กันท่าคู่ต่อสู้นะฮะนี่ใบนี้สวยมากเลยเป็นฟอยล์ด้วยนะครับ แล้วก็ทำให้ Aura Enchantment มี Totem Armor นะทำให้ตายได้ 2 ครั้งนะฮะ อันนี้เป็นการช่วยจั่ว เอ้ยเป็นการช่วยหา land แบบสไตล์สีขาวนะครับผมทำให้ Aura Spell ลดลง 1 อันนี้เป็นการขุด creature ตัวเล็กๆ น้อยๆขึ้นมาทำให้ creature ของเราสีขาวเนี่ยจะเน้นการป้องกันนะฮะ ก็ถือว่าทุกตัวแทบจะเป็นกองเชียร์นะครับ ที่อยู่แนวหลังแล้วก็ให้เจ้า Light-Paws เนี่ย เจ้าน้องหมาของเราเนี่ยพุ่งไปตีทำ damage คู่ต่อสู้เป็นหน่วยหัวหมู่ทะลวงฟันนะครับผม ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆสามารถไปอ่าน deck list ได้นะ ผมจะแนบเอาไว้นะ แล้วก็Artifact นะฮะลูกค้าท่านนี้ก็จะมีบางใบแล้วนะก็เลยเสริมไป นี่คือที่เสริมไปนะฮะ Nyx Lotus เนี่ยจะได้เป็นสีเท่าจำนวนเม็ดเท่ากับ devotion นะครับ devotion to that color ก็คือนับจำนวนเม็ดขาวและ mana ขาว ดู permanent ของเรามีกี่ permanent นะครับแล้วจะนับว่ามีเจ้าเม็ดขาวนี้เท่าไหร่ อันนี้คือเขาเรียกว่าจำนวน devotion นะ ความทุ่มเทนะครับ land จะไม่นับนะครับผม ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ Sorcery นี่ไม้เด็ดเลยนะครับ จะ destroy all creature ที่ไม่ได้ enchanted นะครับ ที่ไม่ได้มีการ enchant นะฮะ ดังนั้นก่อนจะใช้ใบนี้เราก็แปะ enchant ให้กับ creature ทีมเราก่อนนะ แล้วล้างกระดาน ชาวบ้านตายเกลี้ยง แต่ว่าเหลือเฉพาะทีมเราที่มี enchantment ติดอยู่นะฮะ เนี่ยก็เป็นการที่จะกวาดกระดานพลิกเกมในสไตล์สีขาวนะครับผม อาจจะมีข้อเสียก็คือมีความซื่อๆทื่อๆอยู่บ้างนะฮะ เหมือนกับว่าแบบว่าเราทำอะไร ตรงไปตรงมาพอสมควรนะฮะ แล้วก็จะมีการ์ด Instant ที่ช่วยเสริมช่วย buff มีเนี่ยป้องกันตัวเองได้นิดหน่อยนะฮะ Counter Spell ถ้าเกิดว่าเขาไม่มีจ่ายอีกหนึ่งก็ถือว่า Counter ได้เอาไว้กันของเรา แล้วก็ใบนี้ก็เป็นใบที่ช่วยเสริมการ Hexproof นะฮะ เวลามีใครมาจะจิ้มให้เจ้าน้อง Light-Paws ของเรามีอันเป็นไปเนี่ยใบนี้ก็ป้องกันได้นะครับ ส่วนนี้ก็คือจุดเด่นของ deck นี้เลยก็คือเหล่า Aura Enchantment Aura ทั้งหลายนะครับผมก็อันนี้ก็ยังสามารถที่จะไปเพิ่มเสริมเพิ่มเติมได้ตามงบประมาณในอนาคตนะครับ ตีระดูด Life นะครับบวก0บวก10ทำให้ตายยากนะฮะเป็น Flash ด้วยนะฮะทำให้ Indestructible นะฮะแข็งแกร่ง Protection from Creature แปลว่าไม่มี Creature ตัวไหนสามารถบล็อกมันได้ หรือว่าไม่มี ability ของ Creature ตัวใดที่สามารถที่จะไปทำอันตรายเจ้า Kitsune ได้ไม่สามารถ target ได้นะ บวก buff พลังนะครับหรือว่าการป้องกันขั้นสุดนะฮะการเพิ่มพลัง เรียกได้ว่าทุ่มเท นะฮะ High Risk High Return จริงๆ ที่ทำให้เจ้า Light-Paws ของเราเนี่ยเก่งสุดๆไปเลยนะครับผมก็ออร่าพวกนี้มี selection ให้เลือกอีกหลายร้อยหลายพันใบนะฮะเพราะว่าเป็นหนึ่งใน deck พื้นฐานอยู่แล้ว deck ที่เล่นกับ Enchantment นะ ก็จะมีความสนุกอยู่ก็คือเมื่อเราร่าย เมื่อเจ้า Kitsune ยืนยิ้มอยู่บนสนามนะร่าย Enchantment ค่าร่ายเท่าไหร่ ก็สามารถที่จะดูด Enchantment อื่นๆนะครับที่ค่าร่ายเท่ากันหรือน้อยกว่านั้นเนี่ยจากใน Library เนี่ยเข้ามาบนสนามได้ทันทีนะครับ ประมาณนี้นะจะแปะเฉพาะเจ้า Kitsune เอ้ยแปะเฉพาะเจ้า Light-Paws แล้วก็ land ก็จะมี non basic land ประมาณหนึ่งนะฮะซึ่งก็เป็นนี่ non basic land คุณภาพมาก ๆ เลยนะสามารถช่วยจั่วได้นะครับผม War Room ก็ช่วยจั่วได้เช่นเดียวกัน อาจจะต้องเสีย life นิดนึงนะฮะตามจำนวนเม็ดจำนวนสีที่เราเล่นนะซึ่งหน้าที่นี้คือสีขาวนะถือว่าเป็นการใช้งานที่คุ้มค่ามากเสียแค่1 life แล้วเราได้จั่วนะเวลาที่เราไม่มีของจะเติมมือนะครับผมแล้วที่เหลือก็เป็น basic land สวยๆนะฮะเติมโทเค็นไป1อันนั่นเองไม่มีอะไรพิเศษ แล้วก็ยังได้แถมลูกเต๋ากับเคาน์เตอร์ให้ลูกค้าด้วยนะครับเผื่อเอาไว้วางเม็ดนั่นนู่นนี่นะฮะ โอเค deck นี้ก็ง่ายๆนะครับ เล่นสนุกเข้าใจได้ไม่ยาก แล้วก็ถ้าเกิดว่าชนะทางก็มีสิทธิ์ชนะ win เกมได้แบบง่ายๆเลย แต่ถ้าเกิดว่าคู่ต่อสู้มา destroy อะไรเรา เราก็ต้องหาทางที่จะ search aura ให้มันแก้ทางหน่อยนะ หรือว่าจะต้องหาทางปกป้องเราให้ดี ถ้าเกิดยังไม่มั่นใจก็อย่าเพิ่งไปลงตัวเจ้า Light-Paws ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวถ้าเกิดลูกค้ามาเล่นเป็นยังไงก็มารีวิวให้ผมฟังบ้างนะทุกๆคนนะ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับลุงจีจะมารีวิวอะไรอีกก็เจอกันนะครับ สั่งการ์ดก็สั่งได้ที่เพจได้เลยนะครับ สวัสดีครับ